ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ FOOTPRINT THAILAND เค เรื่องมีอยู่ว่านะครับ จากที่ผมเล่นเกมฟุตบอลฟีฟ่า22 นะครับ จากแอป STADIA ก็คือมีคนให้ความสนใจเยอะแยะเข้ามาดูแล้วก็ถามนะครับว่าโหลดแอปยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ผมคือไอโทรศัพท์ เครื่องที่ผมมีอยู่ ในเครื่องนี้จะเห็นว่ามี แอป STADIA อย่างนี้นะครับ ซึ่งอยากจะบอกวิธีกับเพื่อนๆ แล้วทีนี้ มานึกดูอีกทีถ้าผมลบ แอปออกจากโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้แล้วก็ install ใหม่อย่างนี้ อาจจะแบบสูญเสียเกมที่ผม ได้ซื้อเก็บไว้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องนี้ ไม่มีแอป STADIA นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องที่ ง่ายๆ เป็นยี่ห้อ Motorola นะครับ โอเค เราไปดูที่ Play Store นะครับ โอเค เราไป ตรง ปุ่ม Play Store เห็นนะครับ Play Store ชัดหรือเปล่าตรงนี้ ครับ ปุ่ม Play Store กด เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เรามา ใส่ข้อมูล แอปที่เราอยากจะ โหลดนะครับ STADIA ครับ ใส่ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กด ค้นหา ครับ มาแล้วครับ Google App STADIA เป็นของบริษัท Google นะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ของอันดับหนึ่ง อันดับต้นๆก็ว่าได้ของโลกนะครับ ก็จะมีไฮไลท์ของเกม ในแอป นะครับ อย่างที่เห็นก็จะเป็นไฮไลท์ แล้วก็ ดาวน์โหลดไปประมาณ 1 ล้านกว่านะครับ เห็นมา Popular นะครับ แล้วก็รีวิวประมาณ 3.7 ดาว แล้ว เนี่ยเราไปกด install ได้เลย ครับ ก็มีคำถามว่าให้ review account to continue นะครับ แล้วกด continue เรา skip ไปนะครับ ถ้าเรายังไม่อยากจะใส่ข้อมูลเกี่ยวกับด้านการเงินอะไรเราก็ skip ไปทีนี้เริ่มดาวน์โหลดแล้วนะครับ อยู่ที่ 60% กินเนื้อที่น้อยนะครับ แค่ 68.87 เมกะไบต์นะครับ มันไม่ถามเลยนะครับว่าโทรศัพท์สเปคต่ำสเปคสูงสเปคอะไรไม่มีการถามนะครับ เพราะว่าการที่จะเล่นเกมในแอป STADIA เนี่ยไม่ได้อาศัยสเปคของเครื่องแต่อย่างใดนะครับ แค่อาศัยการ flow ของอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเกมที่ดึงเอาเกมที่โหลดไว้ในเครื่อง แต่เราดึงเกมที่อยู่ในศูนย์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกไปก่อนดูว่าขึ้นมาขึ้นมาแล้ว นี่ไง โลโก้ STADIA ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา กดเข้าไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นมาโอเค ขออนุญาต continue as account แป๊บหนึ่งนะครับ ครับเราก็กด confirm มันก็จะขึ้นมาถามเกี่ยวกับรายละเอียดปลีกย่อย ก็ถ้าอ่านอะไรเราก็กด agree นะครับ เดี๋ยวมีช่องติ๊กสี่เหลี่ยม กดติ๊กสี่เหลี่ยมแล้วก็ next ครับ พอ next ปุ๊บ ก็จะมีคำถามว่าเราจะเลือกอวตารยังไงนะครับ เอาเป็นตัวนี้ก็ได้ แล้วก็กด next ครับ แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ STADIA ไทย เอาอย่างนี้ก่อนมีตัวหนังสือขึ้นมาว่าคุณไม่สามารถที่จะใช้ชื่อตัวนี้ได้ เราก็เปลี่ยนชื่อ เราก็ใส่ number ได้มะ 007 ก็ยังไม่ได้นะครับ ไทย เกมเมอร์ โอเคได้ ชื่อไทยเกมเมอร์ confirm ไปเลย เรียบร้อยนะครับ Privacy ก็จะถามรายละเอียดปลีกย่อยว่าเราต้องการที่จะสงวนสิทธิ์ นู่นนั่นนี่ยังไงเราก็อ่าน แล้วก็ตอบคำถามนะครับ มันจะมีคำถามว่า คนจะหาคุณได้ยังไง จะติดต่อคุณได้ยังไง มันจะมีคำตอบอยู่ เราก็ใส่ all player ก็ได้ all player ครับ แล้วก็ใครสามารถที่จะ สื่อสารทางด้านการพูดคุย แล้วก็การ เชิญชวน all player ได้เลยครับ แล้วก็ใครสามารถที่จะส่ง การเชิญชวนให้เข้าไปเล่นเกม all player ครับผม อีกคำถามหนึ่ง ใครสามารถที่จะเห็นรายละเอียดของเพื่อนของคุณ ก็เอาเป็น friend ก็ได้นะครับ จะมีการคำถาม ปลีกย่อยลงมาว่า activity เอาเป็น friend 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 หมดเลยนะครับ แล้วก็มาถึงคำถามเกี่ยวกับ สถานะของออนไลน์นะครับ friend ไปเลย แล้วก็กด next เอา friend กด next ครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับ เชิญชวนให้สมัครเป็นสมาชิกแบบเล่นเกมฟรีอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราไม่จำเป็น ตรงนั้นนะครับ เราก็ไม่ต้อง รับข้อเสนอนะครับ เราก็ ตอบไปว่า no thank you No thank you ครับ แล้วก็ คำถามขึ้นมาก็คือว่า มี จอยหรือยัง ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องไป set up นะครับ อันนี้ที่นี่เราไม่มีนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการติดตั้งแอป STADIA บนมือถือ อันนี้ก็จะเป็น home หน้า home ของเรานะครับ หน้า home ของเรา ไม่มีอะไรแต่ว่าจะมีข้อเสนอในการขายเกมให้กับเรานะครับ ซึ่ง ตรงนี้ เราก็มาสามารถที่จะมาซื้อเกมได้ทีหลัง เดี๋ยวผมขอ พาไปดู store นะครับ นี่ ครับใน store นี้ก็จะมีเกมที่วางขายแล้วก็เกมให้เล่นฟรี ในที่นี่เราจะมาหาเกมฟรีเล่นกันนะครับ หาเกมฟรีสนุกสนุกนี่ไงครับมาแล้วนะครับฟรีเกมก็จะมี PUBG Battlegrounds นะครับ อันนี้เล่นฟรี 9 to 5 Early Access อันนี้ก็เล่นฟรี Destiny หมายเลข2ภาค 2 ก็เล่นฟรีนะครับ Hitman เล่นฟรี Crayta เล่นฟรี โอเคเราอยากจะรู้ว่ามีมากกว่านี้หรือเปล่า แล้วก็ไป Bomberman ก็เล่นฟรี ในทีนี้เราลองไปเล่นสักเกมหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่า Destiny 2 เป็นยังไง เราไป เล่นเลย เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้มีความยุ่งยากและไม่ต้องไป ทำอะไรที่ ต้องเสี่ยงกับการ เอาหมายเลข บัญชีธนาคารหรืออะไรเข้าไปให้เรา เสียวเล่นนะครับ อันนี้คือเล่นฟรีเลย เรา Play on this device คือเล่นบนโทรศัพท์เครื่องนี้ใช่ไหม มันเป็นคำถาม ถามขึ้นมานะครับ เราจะเล่นบนเครื่องนี้นะครับ นี่ไง มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ง่ายมาก ไม่ต้องดาวน์โหลดหรือว่าเสียเวลาดาวน์โหลดเกมเป็นชั่วโมง ชั่วโมง หรือว่าเป็นวันเลยนะครับ ไม่เปลืองเนื้อที่โทรศัพท์แต่อย่างใดมาแล้วนะครับ ขอเสียง ขอเสียง ครับ มันจะมีคำถามขึ้นมานะครับ ว่าสำหรับคนที่มีจอยอยู่ในมือนะครับ เดี๋ยวผม เราไม่มีจอยนะครับ เพราะว่าเราจะเล่นจากมือถือเราก็กด Try Touch Gamepad มาแล้วครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆอยู่บนมือถือหมด ปุ่ม A ปุ่ม X ปุ่ม B ปุ่ม Y ปุ่ม L มีหมดนะครับ อย่ารอช้า อย่ารอช้า กด A มาแล้วครับ อย่างที่ผมบอกเราสามารถหาจอยพลาสติกที่มาเสริมนะครับ มาเสริมโทรศัพท์ให้จับได้ง่ายขึ้น มืออุบิเหตุไป มืออุบิเหตุไปปิดเครื่องขอโทษนะครับ มาแล้วครับเห็นไหม กด A ครับดูซิว่าเกมจะเสถียรแค่ไหน อ๋อ ต้องกดแช่ accept นานๆ License บังเอิญว่าเกมนี้ต้องเล่นออนไลน์กับคนหลายๆคนนะครับ เราต้องเข้าไปสู่ เหมือนกับ ศูนย์ออนไลน์นะครับ ไงกำลังมาแล้ว ครับเลือกเลยอย่ารอช้า เดี๋ยวไม่ได้เล่นสักที finish ไปเลย อย่ารอช้า มาแล้วโอเค บริษัทบันกี้ เสียงดังไปนิดนึง บริษัทบันสคริปต์ไปเลย เราต้องการเล่นเกม
Guardian. Guardian? Eyes up, Guardian. It worked. You're alive.
นี่ไง
You don't know how long I've been looking for you.
ภาพสวยคมชัดแจ่มนะครับ
I'm a ghost. Actually, now I'm your ghost, and you? Well, you've been dead a long time.
มือถือ รุ่
So you're going to see a lot of things you won't understand.
นธรรมดาก็สามารถเล่นได้นะครับ ไม่ต้องพิเศษไม่ต้องแพ งนะครับ
This is Fallen territory. We aren't safe here.
เครื่อง ละ
I have to get you to the city.
1,000 2,000 นี่ก็เล่นได้สบายเลยครับ
Hold still. Don't worry, I'm still with you.
เรียบร้อยแล้วนะครับ
Fast.
สมมุติว่าถ้าเป็นเกมที่ต้องโหลดเข้ามาในมือถือแล้วเล่นจากมือถือป่านนี้เครื่องคงจะรวนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เครื่องไม่รวนนะครับ ดูครับ ดูการเคลื่อนไหว ดูการ เคลื่อนไหว ซะก่อนครับ
This place is an old cosmodrome, a Russian spaceport.
โอ้โห พลิ้วไม่กระตุกเลยนะครับ
It's quarantined now, and quite dangerous.
ผมกระโดดเอกระโดดนี่
But our only way forward is through that wall.
เห็นไหม ครับ เราจะเข้า โอ้เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะเดินไป รอบๆได้ เดินผ่าน้ำหน่อยสิ สบาย กระโดด ครับ เป็นยังไงครับ ดูบรรยากาศ โอ้โห ภาพสวย นี่ครับ เกมระดับเกรด A เลยนะครับ เกมนี้ ครับ เราได้เล่นฟรีนะครับ ไม่ต้อง เสียเงินเล่น ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับ ยกเว้นว่าเกมที่เราชอบ มันก็จะมีขายอย่าง FIFA 22 เกมฟุตบอลเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีให้เล่น demo เราก็จำเป็นจะต้องแบบ ยอมที่จะต้องซื้อทั้งเกมนะครับ ซึ่ง ใน
I need to get you back to the city.
ตอนนี้นะถ้าเป็น FIFA 21 จะ
To do that, we'll need a ship.
ลดราคา เหลือ แค่ไม่เท่า
But first, I need to find you a weapon.
ไหร่เองนะครับ เราไป ตาม
Let's keep moving.
ไอ้จุดสีขาวที่ นี่เหลือแต่ปืนยิงยังไงล่ะ เดี๋ยวต้องเอาปืนออกมาก่อน ออกมาไม่ทันเดี๋ยว เราต้องไปเก็บปืนหรือเปล่า
Careful.
They're all around us. It's a risk, but I'll get us more light. Hardened military system, check. Frayed wires and rust, check. When I flip this switch,
ครับ
expect
ภาพเล่นได้เลยนะครับ โหลดเสร็จปุ๊บ ตอบคำถาม
Not good.
แล้วก็สมัครใส่ ชื่อตั้งชื่อตัวละครที่
Definitely not happy to see us. There's a rifle.
เราจะ
Grab it.
ติดตั้ง แล้วก็สามารถเล่นเกมได้เลยนะครับ ไม่ได้เสียเวลาแบบยุ่งยาก
Okay, how common
โอเคครับ
is it
ขอบคุณมากนะครับ ก็คงจะตอบคำถามเพื่อนๆที่สนใจอยากจะ
It's not that
รู้ว่าโหลด
2,
แอป STADIA ยังไงทีนี้คงจะ
7, 3,
ตอบคำถาม
I brought you back for a reason, Guardian.
ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ
You're a Titan.
and then
That means you're a fighter.
ขอบคุณมากนะ ครับเข้ามาติดตามรับ
So be ready, because we're deep in enemy territory.
ชม ยิงปืนทุกอย่างได้ สวัสดีครับ
Yeah, multiple emails, but I got to the link to schedule a self appointment. Have doesn't work, it's fine.